ศิลปะลพบุรีหรือศิลปะขอมในประเทศไทย ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบแปด ศิลปะขอมในประเทศไทยหรือที่เรียกติดปากว่าเป็นศิลปะสมัยลพบุรีนั้น เป็นศิลปะที่สร้างขึ้นโดยได้รับอิทธิพลทางด้านรูปแบบงานศิลปกรรม ของชนชาติขอมที่แท้จริงแล้ว ไม่ใช่แต่เพียงในจังหวัดลพบุรีเท่านั้น แต่ในท้องที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของประเทศไทยได้ค้นพบศิลปกรรมแบบนี้กระจายอยู่ โดยทั่วไปซึ่งทั้งที่เป็นประติมากรรมและสถาปัตยกรรม ลักษณะละม้ายกับศิลปกรรมขอมในประเทศกัมพูชา สาเหตุที่มักเรียกกันว่าศิลปะแบบลพบุรี เนื่องจากเมืองละโว้หรือลพบุรีได้เป็นเมืองสำคัญในระยะนั้นคือ ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด คำว่าลพบุรีนั้น ในปัจจุบันได้ใช้รวมความหมายถึงโบราณสถานขอมซึ่งค้นพบในประเทศไทยด้วยซึ่งศิลปะแบบขอมในประเทศไทย หรือศิลปะลพบุรีนี้ มีรูปแบบที่แตกต่างจากศิลปะขอมในประเทศกัมพูชา ด้วยเชื่อกันว่าชนชาติขอมก็คือ บรรพบุรุษของชนชาติเขมรในปัจจุบันนั่นเอง คำว่าขอมนั้นเป็นคำที่ชนชาติไทยใช้เรียก เช่น ในจารึกสมัยสุโขทัย เป็นต้น ขอมหรือเขมรสมัยโบราณ เขาเรียกตนเองว่ากัมพุช ซึ่งเป็นต้นเป็นต้นเค้าของคำว่ากัมพูชา คำว่าเขมรเพิ่งปรากฏในจารึกของขอมในต้นพุทธศตวรรษที่ สิบแปด แต่เขาจะเรียกตนเองเช่นนั้นมาช้านานเท่าใดอาจจะอาจรู้ไม่ได้ ประติมากรรมสมัยลพบุรีให้ความรู้สึกหนักแน่นด้วยเส้นและปริมาตรที่แน่นอน โดยเฉพาะพระพุทธรูป เทวรูป บุรุษ หรือสตรี จะมีลักษณะผึ่งผาย บ่าใหญ่ เอวคอด ศีรษะค่อนข้างใหญ่ คางเหลี่ยม นุ่งโจงกระเบน มีชายพก ผมมัดเกล้าเป็นเส้นถึกแนวตั้ง พระพุทธรูปลพบุรีนิยมทำเป็นพระพุทธรูปปางนาคปก พระพักตร์ค่อนข้างเป็นเหลี่ยม บางรูปมีเคราสลักเป็นรูปปีกกา พระโอษฐ์หนาใหญ่ ลักษณะเหล่านี้มักพบผสมอยู่ในพระพุทธรูปของไทยยุคต่อมา เช่น พระพุทธรูปอู่ทอง เป็นต้น
หนึ่ง เทวรูปนิยมแกะสลักจากหินทราย สวมผ้านุ่งสั้นหรือสมพศสั้น พระพักตร์สี่เหลี่ยม พระเนตรเบิกโพลง แสดงอำนาจคิ้วคมเป็นสัน สวมมงกุฎซึ่งประกอบด้วยกระบังหน้าและรัดเกล้า สอง พระพุทธรูปนิยมสร้างพระพุทธรูปปางนาคปก ปก พระพุทธรูปปางนาคปกสมัยปาปวนนิยมสร้างพระพุทธรูปสวมสบงไม่สวมจีวร และยังไม่ทำทรงเครื่อง อุษณีย์พระทรงกรวย ขมวดพระเกศาเวียนเป็นก้นหอย พระพักตร์เหลี่ยม รูปปางนาคปรกสมัยนคร นิยมสวมเครื่องทรงเทวรูปรัดเกล้ากรวย ผมยาวถักเป็นเส้น สวมกระบังหน้าแบบเทวรูป สวมกระบงไม่สวมจีวร นาคหลายเศียร เศียรกลางใหญ่ เศียรข้างหันหาเศียรกลาง ขนดนาคสามชั้นค่อยๆสอบลง พระพุทธรูปปางนาคปรกสมัยบายน ลักษณะพระเนตรเหลือต่ำ ยิ้มมุมปาก แข้งองค์พระคมเป็นสัน
พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร สมัยบายน มีลักษณะพระพักตร์สี่เหลี่ยม พระเนตรเหลือบต่ำ ยิ้มมุมปาก พระพุทธเจ้าอมิตาภะอยู่ที่มวยผม ถือดอกบัว คัมภีร์ หม้อน้ำ ลูกประคำ พระอวโลกิเตศวรเปล่งรัศมี แสดงความยิ่งใหญ่ของพระองค์โดยเชื่อว่าหนึ่งรูขุมขนคือหนึ่งจักรวาล จิตรกรรมฝาผนังอายุไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ปี เป็นพระพุทธประวัติตอนมารผจญ ภาพสวรรค์ชั้นต่างๆ ภาพอดีตของพระพุทธเจ้า ที่ประทับบนบัลลังก์ ภาพพระพุทธ ประวัติ และ พระพุทธชาดกภาพจิตรกรรมฝาผนัง ฝีมือละเอียดอ่อน เหมือนถ่ายทอดจากต้นแบบที่มีชีวิตจริง เขียนขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น นอกจากพระอุโบสถยังมีหมู่ กุฏิสงฆ์ ขนาดเก้าห้อง และเจ็ดห้อง มีการสลัก บานหน้าต่างงดงาม มาก วัดคงคาราม เป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาแต่โบราณ สร้างมาตั้งแต่สมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัด แต่ที่ ทราบเพียงการบอกเล่าต่อ กันมาว่า อาจจะสร้างมา ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย หรือกรุงธนบุรี หรือ รัตนโกสินทร์ตอนต้น คงคาราม ตำบลคลองตาคต อำเภอโพธาราม ราชบุรีอยู่ห่างจากจังหวัด ยี่สิบสอง กิโลเมตร ที่นี่มีชื่อเสียงเรื่องจิตรกรรมฝาผนังวัดคงคาราม อายุไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ปี สวยปราณีตฝีมือช่างชั้นสูง หาชมได้ยากในปัจจุบัน เหล่าบรรดาผู้ศึกษา ในจิตรกรรม จะต้องมาศึกษาคัดลอกต้นฉบับ ที่นี่เป็นอันดับแรกๆ วัดคงคารามเป็นวัดมอญ สร้างขึ้นโดยพญามอญ ซึ่งอพยพเข้ามา ตามลำน้ำ แม่ขอแม่กลอง มาตั้ง ถิ่นฐานอยู่เหนือ เขตอำเภอโพธาราม ในสมัย ปลายกรุงศรีอยุธยา ต่อกับกรุงธนบุรี และต้นรัตนโกสินทร์ และอีกหนึ่งงานสถาปัตยกรรม กุฏิเรือนไทยเก้าห้องสร้างในสมัย ธนบุรี ปัจจุบันจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน รวบรวมวัตถุเก่าแก่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับท้องถิ่น ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา จิตรกรรมฝาผนังวัด คงคาราม ภาพจิตรกรรมฝาผนังอายุไม่ต่ำกว่าสอง ร้อยห้าสิบปี เป็น พุทธประวัติ ตอน มารผจญ ภาพสวรรค์ชั้นต่างๆ ภาพอดีตของพระพุทธเจ้า ธรรมิการาม หรือวัดค้างคาว ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางขามตะวันตก ตำบลบางขาม อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เป็นวัดที่มี ประวัติการสร้างที่ยาวนานตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ สาเหตุที่ชื่อวัดค้างคาว เพราะเดิมมีค้างคาวอาศัยอยู่มาก ปัจจุบันไม่มีแล้ว ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ว่า วัดธรรมิการาม วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่อยู่ริมฝั่งคลอง ในหมู่ไม้รื่นรมย์ และ ในปัจจุบันยังเป็น สถานที่ฝึกและปฏิบัติอบรม พระพุทธศาสนาแก่นักเรียนและนักศึกษา มีทัศนียภาพที่สวยงาม และ สภาพบริเวณในวัดยัง มีความร่มรื่นเงียบสงบ มี ศาสนสถานที่เก่าแก่มากมาย เช่น อุโบสถหลังเก่า ที่มีประวัติการสร้างมาตั้งแต่สมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ดังปรากฏให้เห็น ภายในอุโบสถนั่น คือ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่มีความงดงามยิ่ง สิ่งที่น่าสนใจของวัดคือ มีภาพเขียนที่ผนังโบสถ์ ซึ่งเป็นภาพเขียนเรื่อง พุทธประวัติทั้งสี่ด้าน ลักษณะของภาพเขียนมีลักษณะแบบตะวันตก เข้ามาปนบ้างแล้ว เช่น การแลเงาต้นไม้ และอื่นๆ เป็นภาพเขียนในสมัยรัชกาลที่สี่ ฝีมือช่างพื้นบ้านที่งดงามมาก วัดธรรมิกา ราม เป็นวัดเก่าแก่ อยู่ริมคลอง สามารถเข้าได้สองทาง คือ ทางรถ สามารถเข้าได้จากบริเวณใกล้ทางเข้าวัดไร่ อำเภอท่าวุ้ง และทางเท้าผ่านหมู่บ้านข้ามสะพานไม้เข้าไปก็สามารถเข้าถึงวัดนี้โดยสะดวก พระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือวัดใหญ่ นมัสการพระพุทธชินราช ชมวิหารอันวิจิตร วิหารพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของไทยมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย องค์พระมีความงดงามยิ่ง ยากจะหาพระพุทธรูปองค์ใดเสมอเหมือน เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองพิษณุโลกและพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุยังเป็นวัดสมัยสุโขทัยเพียงวัดเดียวในพิษณุโลกที่ไม่ได้รับความเสียหายจากสงคราม ศาสนสถานต่างๆยังคงสภาพสมบูรณ์สวยงาม เป็นที่รวมของศิลปกรรมหลายแขนงที่ควรแก่การศึกษาชื่นชม เช่น จิตรกรรมฝาผนังในวิหาร บานประตูประดับมุก พระปรางค์ซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เป็นต้น หลังจากเที่ยววัดและไหว้พระแล้ว นักท่องเที่ยวยังสามารถซื้อของฝากจากร้านค้าที่อยู่รอบๆพระพุทธชินราชได้ ถือเป็นแหล่งรวมสินค้าพื้นเมืองของพิษณุโลกที่ครบถ้วนที่สุด ทั้งงานหัตถกรรมและของกินของใช้ สถาปัตยกรรมสมัยลพบุรี ยุคลพบุรี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบแปด พบบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีรูปแบบคล้ายศิลปะขอม เช่น เทวาลัย ปราสาท พระปรางค์ต่างๆ นิยมใช้อิฐ หินทรายและศิลาแลง โดยใช้อิฐและหินทรายสำหรับสร้างเรือนปราสาทและใช้ศิลาแลงสร้างส่วนฐาน ต่อมาก็สร้างด้วยศิลาศิลาแลงทั้งหลัง สถาปัตยกรรมที่ยังสภาพสมบูรณ์อยู่เช่น ปรางค์พระพายหลวง จังหวัดสุโขทัยและพระปรางค์สามยอดจังหวัดลพบุรี สถาปัตยกรรมของอาณาจักรลพบุรีได้แก่ ปรางค์ปราสาทที่สร้างขึ้นด้วยหินทรายอิฐศิลาแลง จึงเรียกว่าปราสาทหินและปรางค์เช่น พระปรางค์สามยอดจังหวัดลพบุรีในปัจจุบัน ปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมา ปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีทับหลังรูปนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่งดงาม ปราสาทเมืองต่ำจังหวัดบุรีรัมย์ และปรางค์ที่วัดนครโกษาจังหวัดลพบุรี ปราสาทหินพิมายสร้างในสมัยนครวัด จัดเป็นศาสนสถานขอมที่ใหญ่ที่สุดในไทย โดยสร้างขึ้นเนื่องในพุทธมหาศาสนมหายาน ในส่วนของคหะคฤหะประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปก มีมณฑปต่อยื่นทางด้านหน้า หันหน้าไปทางทิศใต้ ส่วนยอดเป็นชั้น ซ้อนลดหลั่นกัน แต่ละชั้นเป็นการจำลองเรือนธาตุ ตรงกลางของแต่ละด้านของแต่ละชั้นมีซุ้มบัญชรแผ่นหินสามเหลี่ยมปักที่ด้านของแต่ละชั้น เรียกว่าบรรพแถลง สลักรูปเทพเจ้า เทพธิดา ฤาษี รูปฉลองพระองค์ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เทพประจำทิศ มุมประธาน วงเล็บมุมกลาง ประดับด้วยหินสามเหลี่ยมสลักรูปเศียรนาคหรือนาคปัก นครโกษา ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของสถานีรถไฟลพบุรี ด้านตะวันออกใกล้กับศาลพระกาบในท้องที่ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เป็นศาสนสถานที่ซ้อนทับกันหลายๆสมัย เดิมคงเป็นเทวสถานของขอม มีพระปรางค์แบบลพบุรีอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด อยู่ด้านหน้า แต่พระพุทธรูปปูนปั้นแบบอู่ทองบนปรางค์นั้นคงสร้างเพิ่มเติมขึ้น ภายหลังได้พบเทวรูปหินขนาดใหญ่แบบลพบุรี ซึ่งมีร่องรอยดัดแปลงเป็นพระพุทธรูปสององค์ ปัจจุบันนำไปไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ ส่วนพระอุโบสถวิหารในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในสมัยที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชสร้างเมืองลพบุรี และสันนิษฐานว่าพระยาโกษาบดี เป็นแม่งานดำเนินการในครั้งนั้นจึงได้ชื่อว่าวัดนครโกษา ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ กรมศิลปากรทำการขุดแต่งที่ศาลเจดีย์องค์ใหญ่ ได้พบประติมากรรมในสมัยทวาราวดี เช่น พระพุทธรูปบุคคล ยักษ์ ลวดลายประกอบสถาปัตยกรรม และพระพิมพ์ดินเผา และได้รวบรวมเก็บไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์วัดโกษา ได้รับประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานสำคัญสำหรับชาติเมื่อวันที่สอง สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า